สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฉัตรติวตำรวจมาสวนนะคะ วันนี้แปลงนี้ปลูกทุเรียนกับส้มโอทับทิมสยาม เป็นไร่ส่วนผสมนะคะ เป็นไร่ผลไม้อาจจะทำเป็นจุดกางเต็นท์หรือว่าเป็น รีสอร์ทเป็นอะไรแบบนั้นแหละ ปากทางเป็นวัดเข้านิพันธ์แล้วก็เซเว่นเข้านิพันธ์นะ เดลิเวอรี่มาถึงมาส่ง แล้วก็หมู่บ้านไกลไผ่รินอยู่ข้างหน้านะคะ บายบายบายอย่างแรงบายอย่างแรงเหมือนกัน ข้างๆมีบ่อน้ำเดี๋ยวพาไปแลบ่อน้ำเดี๋ยวเราปลูกเรียนนะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของสวนเรียนนะ แล่ไว้เลยแล่ไว้เลย แล่ไว้เลยใครที่ว่า มีที่ดินถึงโคนยางโคนได้แต่ว่าไม่อยากทำเรียน แต่ว่าไม่รู้ที่ทำปรือดีนะเริ่มปรือดี มาเรามาแลกกัน ว่าส่วนเรียนก็ทำแบบเรื่องมันต้องมีบ่อพักน้ำเพราะว่าเรียนนะ ชอบน้ำ นี่เห็นไหม เห็นไหมเรียนเห็นไหม ลึกลับบ่อเนี่ย เห็นไหม นี่คือลักสีเรียนเกษตรมาเลย ไม่รู้กว้างยาวต่อใดแต่ว่า ไปวอล์กแมคโครแมคโครก็จะรู้ โอเคค่ะ รถตู้จอดติดถนนนะคะถนนซอยนะคะ14 ไร่นะกว้างขนาดนี้นะ จะมีตรงนู้นอีก20ข้างตรงนู้นปลาโน่นปลานู้น ก็เข้าซอยมาเล็กน้อยกัน ซึ่ง นาส่วนกับรถโดยสารส่งสู่ด่านของไม้ผ่าน อาจจะทำตรงนู้นต้องทำเป็นบ้านเช่าบอกไกลโรงงานวันนะใช่ อาจจะมีเครื่องซักผ้ายอดเรียนอะไรแบบนั้นเลย หลังละ2,500แต่ว่าอยู่ในแปลนจะทำแบบ7 ห้องก่อน ราคาย่อมเยาไม่แพงข้างๆให้แบบตากผ้าให้ปลูกผัก ให้จอดรถที่แบบเครื่องกันให้เต็มเหนียวเลยฝีไม่ห่วงใดๆให้แบบน้องอยู่บ้านพี่อยู่บ้าน อ๋อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ